ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบ้าน <coughs> นี่เดินทางมาอุดรครับผมกับมาเห็นพอดีเนาะ เป็นบ้านทรงคล้ายๆโมเดิร์นเนาะครับเนาะหลังน้อยๆแต่ว่าน่าสิราคาถูกอยู่ครับ นี่นะครับเนาะให้เบิ่ง ภาพกว้างๆกัน ก็ ย่างเข้ามาเบิ่งก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เป็น ยกพื้นสูงขึ้น ไม้ฝาก็จะเป็นฝาเชื้อราเนาะครับเนาะ ฝาเชื้อรา โครงเหล็กครับ นี่แหละครับมีอยู่สามหลังตั้งอยู่นี่นี่ครับเนาะประมาณนี้เลย นี่นะครับเพิ่งสร้างใหม่ๆเป็นสิประมาณนี้แหละ ก็บ่รู้ราคาครับผมเพราะว่า เดินทางมาอุดร ก็เลยมาเห็น ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับผมเนาะ ให้เบิ่งแบบเบิ่งอย่างนี้ครับเนาะ ก็สิ ประมาณนี้ ครับ นี่ครับ โครงเหล็ก แอมก็เป็นไม้ฝาเชื้อรา นะครับถ้าเป็นส้วมก็ใส่ท่อจั่งซี้เนาะครับเนาะเฮ็ดเป็นส้วม นี่ครับ ทางหลังก็ประมาณนี้เนาะ ต่อน้ำต่อหยังเข้าไป นี่แหละครับผม ก็ สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ ถ่ายเบิ่งประมาณนี้ครับผมเนาะ เห็นมัน เข้าท่าดีครับผม แต่ว่าอาจจะบ่คงทนคือใส่ไม้ฝาเนาะถือหยังก็สิแตกแต่ว่ากับถือว่า เป็นบ้านพักตากอากาศน้อยๆได้ครับผมกับบ้าน หลังใหญ่เติบเด้อผมว่า ประมาณส่ำนี้ล่ะ อย่าลืมนะครับเด้อกดชับกดซับกดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมเดี๋ยวพ้อบ้านหลังงามๆที่ถ่ายให้เบิ่งอีกสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับผม